ลูกชิ้นตัวเงินตัวทองไม่มีอยู่จริงนะคะตำรวจสอบสวนกลาง CIB ยืนยัน เพราะว่าบุกทลายโรงชำแหละแล้ว พอบุกทลายโรงชำแหละเนี่ยปรากฏว่าส่งร้านอาหารป่าไม่ใช่โรงงานผลิตลูกชิ้นเออกรณีที่มีเพจหนึ่งโพสต์รูปภาพตัวเงินตัวทองพร้อมพร้อมกับข้อความระบุว่าบุกทลายโรงงานผลิตลูกชิ้นปลาเจ้าใหญ่ที่ดัดแปลงใช้เนื้อของตัวเงินตัวทองมาทำลูกชิ้นปลาเนื้อขาวใสไร้ความคาว ส่วนหนังน่าจะนำไปตากแห้งทำเป็นหนังปลาทอดกรอบจัดจำหน่ายส่งขายทั่วประเทศมานานแล้วมี <laughs> เขา โอ้โหเพจนี้เขาอ้างอย่างนี้เลยนะคะทีนี้ทางตำรวจสอบสวนกลาง CIB โดยตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บก.ปทส.ก็ขอระบุว่าภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นผลงานการจับกุมของตำรวจ บก.ปทส.เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่เข้าตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาที่ลักลอบซื้อขายเพื่อการค้าแล้วก็มีไว้ในครอบครองซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกสัตว์เลื้อยคลานในพื้นที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวานที่ผ่านมานะคะโดยจากการสอบสวนผู้ต้องหาจากการสืบสวนยืนยันว่าซากตัวเงินตัวทองเหล่านี้เตรียมนำไปขายต่อที่ตลาดชายแดนภาคตะวันออกเพื่อนำไปประกอบเป็นอาหารป่าขายแก่ผู้ชื่นชอบเท่านั้นไม่ได้เป็นไปตามที่มีกระแสข่าว แต่อย่างใดโอ้ยเขาไม่ได้ไปทำลูกชิ้นแต่เขาทำไปขายกับผู้ที่ชื่นชอบโอ้แบบนี้ก็มีด้วย